สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 นะคะ วันนี้คุณครูมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนในเนื้อหาการหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนค่ะ
การบวกจำนวนสามจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 1,000
วันนี้คุณพ่อพาน้องพลอยไปดูสวนผลไม้ของคุณลุงที่ต่างจังหวัดครับน้องๆ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องพลอย ไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีไหม
สวัสดีคุณลุงสิจ๊ะลูก
สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้คุณพ่อพาหนูมาดูสวนผลไม้ ที่นี่ใหญ่จังเลยนะคะ
ใช่จ้ะ ที่เนี่ยมีผลไม้เยอะแยะเลย ก่อนที่น้องพลอยจะมาถึง ลุงก็ไปเก็บส้มมาได้ตะกร้าใหญ่เลย ยังเหลืออีกเยอะเลย
เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ พอดีวันนี้ว่างก็เลยพาน้องพลอยมาชมสวนผลไม้
พลอยช่วยด้วยนะคะคุณพ่อ
ได้จ้า เดี๋ยวเราเอาตะกร้าไปเก็บส้มกันดีกว่า พลอยเก็บแถวนี้นะลูก พ่อจะไปเก็บอีกฝั่งจ้า
ระหว่างที่น้องพลอยกับคุณพ่อกำลังเก็บส้มอยู่นั้น เรามาทบทวนการบวกจำนวนที่มี1หลัก3จำนวนกันดีกว่าครับ สมมุติว่าพี่มีส้มอยู่3ผล มะพร้าว2ผล และเงาะอีก6ผล จะรวมกันได้ทั้งหมดกี่ผลครับ วิธีคิดนะครับ ให้น้องๆนำจำนวน2จำนวนมาบวกกันก่อน แล้วนำผลบวกที่ได้ไปรวมกับจำนวนที่เหลือ เริ่มกันเลยนะครับ นำ3ไปบวกกับ2เท่ากับ5แล้วนำ5ไปบวกกับจำนวนที่เหลือก็คือ6จะได้เท่ากับ11ครับ
น้องพลอยมาถึงเร็วจังลูก พ่อเก็บส้มได้243ผล และน้องพลอยล่ะจ๊ะ เก็บได้กี่ผล
พลอยเก็บได้82ผลเองค่ะ น้อยกว่าคุณพ่อค่ะ แล้วส้มที่คุณลุงเก็บมาได้กี่ผลเหรอคะ
ลุงเก็บได้341ผลจ้ะ
คุณลุงเก็บได้มากกว่าคุณพ่ออีก แล้วถ้าเอาส้มมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ผลคะ
น้องพลอยลองหาผลบวกดูไหมจ๊ะ การบวก3จำนวนก็ใช้วิธีเดียวกับการบวกจำนวน2จำนวนคือ บวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน ถ้าผลบวกของจำนวนในหลักใดเป็นจำนวนที่มี2หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ10ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือจ้ะ
พลอยจะลองคิดดูนะคะ ต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน จากนั้นบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเข้าด้วยกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน 3 บวก 2 เท่ากับ 5 แล้วนำ 5 มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 1 จะได้เท่ากับ 6 ใส่ 6 ในหลักหน่วย ต่อมาก็หาผลบวกในหลักสิบ 4 บวก 8 เท่ากับ 12 แล้วนำ 12 มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 4 จะได้เท่ากับ 16 ซึ่งเป็นเลขสองหลัก ให้ใส่ 6 ในหลักสิบ แล้วทดจำนวนที่ครบ 10 คือ 1 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ก็คือหลักร้อยนั่นเอง ต่อมาก็หาผลบวกในหลักร้อย 2 บวก 3 เท่ากับ 5 แล้วนำ 5 ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้ 1 จะได้เท่ากับ 6 ใส่ 6 ในหลักร้อย ดังนั้นผลรวมของส้มทั้งหมดจะได้ 666 ผลค่ะคุณลุง
เก่งมากจ้ะน้องพลอย
ขอบคุณค่ะคุณลุง มีอะไรให้พลอยช่วยอีกไหมคะ พลอยอยากเก็บผลไม้อื่นๆอีกค่ะ
มีจ้ะถ้าน้องพลอยยังไม่เหนื่อยแล้วก็ ลุงจะให้เก็บมะม่วงคราวเนี้ยลุงจะไปเก็บด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราแยกกันไปเก็บนะ
ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับน้องๆ คราวนี้ที่เครื่องหมายบวกมีวิธีการหาผลบวกของจำนวนในแต่ละหลัก เพื่อให้ได้คำตอบที่เร็วกว่าครับ ให้น้องๆดูว่ามีจำนวนคู่ใดรวมกันได้ครบ10 ถ้ามีให้หาผลบวกของจำนวนนั้นก่อน แล้วจึงนำไปบวกกับจำนวนที่เหลือครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าพี่มีแตงโม8ผล มังคุด6ผล และทุเรียน2ผล ถ้าเอาผลไม้ทั้งหมดมารวมกันจะได้กี่ผลครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าเมื่อนำ8บวก2จะเท่ากับ10 จากนั้นนำ10ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ6จะได้เท่ากับ16ครับ วิธีนี้จะทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับน้องๆ
คุณพ่อคะ ตอนที่พลอยกำลังจะเก็บมะม่วง มดแดงตัวใหญ่กัดพลอยด้วยค่ะ เจ็บมือเลย พลอยเลยเก็บได้แค่29ผลเองค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า พ่อเก็บได้เยอะเลย ได้352ผล
เก็บได้เยอะแล้วจ้ะพลอย รอบเนี้ยลุงก็เก็บได้น้อยกว่าเดิม ได้มา268ผลจ้ะ ถ้าเอามะม่วงมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ผลนะ
พลอยคิดให้ค่ะคุณลุง ต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วก็นำเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน 2 บวกกับ 8 ได้ 10 แล้วนำ 10 ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 9 จะเท่ากับ 19 ซึ่งเป็นเลข2หลัก ให้ใส่ 9 ในหลักหน่วย แล้วทดจำนวนที่ครบ 10 คือ 1 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ คือหลัก 10 ต่อไปก็มาหาผลบวกในหลัก 10 2 บวก 5 เท่ากับ 7 แล้วนำ 7 มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 6 จะได้เท่ากับ 13 แล้วนำ 13 ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีก 1 จะได้เท่ากับ 14 ซึ่งเป็นเลข2หลัก ให้ใส่ 4 ในหลัก 10 แล้วทดจำนวนที่ครบ 10 คือ 1 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ก็คือหลักร้อยนั่นเอง ต่อไปก็มาหาผลบวกในหลักร้อย 3 บวก 2 เท่ากับ 5 แล้วนำ 5 ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีก 1 จะได้เท่ากับ 6 ใส่ 6 ในหลักร้อย คุณลุงคะ พลอยหาผลรวมของมะม่วงได้ทั้งหมด 649 ผลค่ะ
เก่งมากเลยจ้ะ วันนี้เราเก็บส้มกับมะม่วงไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บชมพู่กันต่อเลยนะ
ได้เลยค่ะ คุณพ่อเก็บมาเยอะๆเลยนะคะ
จ้า น้องพลอย
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับน้องๆ ที่เครื่องหมายบวกจะมาบอกกับน้องๆว่า การบวกจำนวน3จำนวน ผลบวกของจำนวนในแต่ละหลักอาจมากกว่า 20 แต่น้อยกว่า 30 เนื่องจากเลขโดดที่มากที่สุดคือเลขอะไรครับน้องๆ เลข 9 นั่นเองนะครับ ดังนั้นผลบวกที่มากที่สุดในแต่ละหลักก็คือ 9 บวก 9 บวก 9 เท่ากับ 27 ครับ เพราะฉะนั้นตัวทดของน้องๆอาจจะเป็นเลข 1 หรือเลข 2 ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรากลับไปดูน้องพลอยกันต่อนะครับว่าจะเก็บชมพู่ได้เยอะแค่ไหน
มาถึงพร้อมกันเลยนะจ๊ะน้องพลอย แต่รอบนี้ลุงเก็บได้น้อย ได้มา167ผล สงสัยจะหมดแรง
คุณลุงนั่งพักผ่อนก่อนนะคะ คุณลุงได้น้อย แต่รอบนี้พลอยเก็บได้มากกว่าเดิมค่ะ ได้มา199ผล
เยอะขึ้นจ้ะพลอย พ่อได้มา358ผล เดี๋ยวพลอยคิดจำนวนชมพู่ทั้งหมดไว้ให้คุณลุงด้วยนะลูก
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
ต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วก็นำเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน 7 บวกกับ 9 ได้ 16 แล้วนำ 16 ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 8 จะเท่ากับ 24 ซึ่งเป็นเลข2หลัก ให้ใส่ 4 ในหลักหน่วย แล้วทดจำนวนที่ครบ 10 คือ 2 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ คือหลัก10ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่จ้ะพลอย ตัวทดต้องเป็นเลข2เพราะมีจำนวนครบ10อยู่2 10
ต่อไปก็มาหาผลบวกในหลัก10 6 บวก 9 เท่ากับ 15 แล้วนำ 15 มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 5 จะได้เท่ากับ 20 แล้วนำ 20 ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีก 2 จะได้เท่ากับ 22 ซึ่งเป็นเลข2หลัก ให้ใส่ 2 ในหลัก10 แล้วทดจำนวนที่ครบ 10 คือ 2 10 ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ก็คือหลักร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปก็มาหาผลบวกในหลักร้อย 1 บวก 1 เท่ากับ 2 แล้วนำ 2 ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 3 จะได้เท่ากับ 5 แล้วนำ 5 ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีก 2 จะได้เท่ากับ 7 ใส่ 7 ในหลักร้อย คุณลุงคะ ชมพู่รวมกันได้ทั้งหมด 724 ผลค่ะ
ขอบใจมากนะน้องพลอยที่ช่วยคิดจำนวนชมพู่ให้ลุง เดี๋ยวลุงจะเอาส้มมะม่วงแล้วก็ชมพู่ไปขายที่ตลาดจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะพลอยอยากช่วยคุณลุงจริงๆค่ะ แต่วันนี้พลอยกับคุณพ่อต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาส้มมะม่วงชมพู่ไปฝากพี่ชายกับคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะน้องพลอย แล้วว่างๆก็มาเที่ยวที่สวนของลุงอีกนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การบวกตัวเลขที่มี3หลัก ถ้าน้องๆฝึกคิดบ่อยๆ จะทำให้คิดได้ถูกต้องและรวดเร็วขึ้นแน่นอนครับ สำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปหาผลไม้หวานๆ กินก่อนนะครับ สวัสดีครับ